สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมมีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศ มานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวมาจากฟากฝั่งของสหรัฐ ก็ได้มีข่าวมาครับในช่วงวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาว่ากองทัพเรือสหรัฐครับได้มีการเผยแพร่วิดีโอที่แสดงให้เห็นถึงการฝึกเป็นการฝึกรับแรงกระแทกของเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ เพื่อที่จะนำมาปรับปรุงเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับปฏิบัติการในอนาคต โดยในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ครับเป็นการใช้ระเบิดที่ระเบิดจากใต้น้ำใกล้ๆกับเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Gerald R. Ford ก็มีการใช้ระเบิดขนาด หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัม ระเบิดจากใต้น้ำ โดยแรงระเบิดในครั้งนี้นะครับสร้างการสั่นสะเทือน ซึ่งนำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาด สามจุดเก้า ริกเตอร์ และก็ขยายออกไปไกลถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นแรงระเบิดที่รุนแรงมาก โดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้ครับ เป้าหมายหลักๆก็จะเป็นการทดสอบความคงทนของเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ รวมถึงอาจจะต้องมีการปรับปรุงเพื่อให้เรือบรรทุกเครื่องบินนะครับพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น หากเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐเนี่ยถูกโจมตีจากเครื่องบินรบของฝั่งตรงข้าม ที่เป็นการทิ้งระเบิด และมีระเบิดที่มีน้ำหนักมหาศาลนะครับแล้วก็มีแรงระเบิดมากๆเนี่ยระเบิดใกล้ๆเนี่ยจะปรับใช้ให้เรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยสามารถอยู่รอดได้อย่างไร นี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมาจากฟากฝั่งของสหรัฐครับหากท่านผู้ชมเขาเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ